คลิปนี้ครูหนิงอยากให้ทุกคนดูจนจบนะคะ โดยเฉพาะคนอีสานบ้านเฮาก่อนอื่นทุกคนดูท่าที่นวดหัวแล้วสบายแบบนี้เอาไปใช้กันนะคะ
ค่ะ
บันทึกคลิปไว้เป็นรายการโปรดเอาไปนวดคนที่บ้านก็ได้นะคะ จัดว่าเด็ดสำหรับสปาเวียดนาม
ครูหนิงเอามาฝากสี่ท่าคิดว่าใครๆก็น่าจะลองทำได้ค่ะ
ทั้งลูกค้าและก็นักเรียนเนี่ยฟินเคลิ้มไปเลยค่ะ เรียนหนึ่งวันถามว่าจะทำเป็นไหมเราประกบกันแบบนี้
ค่ะ
และยังมีคลิปย้อนหลังให้ไปทบทวนซ้ำดูที่บ้านได้ค่ะ
และ
ไฮไลท์อยู่ช่วงท้ายคลิปครูหนิงสอนสาวขอนแก่นค่ะวันนี้ นักเรียนไม่มีประสบการณ์แต่ทำได้ออกมาดีมากๆเลยไปดูกันนะคะ นักเรียนบอกว่าจำได้ขึ้นใจไม่มีลืมเลยค่ะ
รวบผมเสร็จแล้วก็กะกดใบหูแล้วก็ฮีด ฮีดแล้วก็หูดหูดแล้วเอานิ้วเอาสี่เอานิ้วสี่ห้องฮีดหูดห้องก็จะ ฮีดหูดห้อง
ค่ะที่พูดทอง
อ่า โอเคนักเรียนขอนแก่นฮีดหูดห้องค่ะ
พูดทอง
เอานิ้วไหนห้องคะ
เอานิ้วชี้ค่ะ
โอเคนิ้วชี้ห้องเอานิ้วไหนหูดคะ
เอานิ้วโป้งค่ะ
แมนจบจำได้บ่ที่นี่โอ้โห ฮีดหูดทองอ่ะสูตรฮีดหูดทองลูกเออท่าเดนน้ำเหลืองหูนะ อ่ะท่านี้จะสบายมากๆเลยฮีดหูดทอง เออฮีด หูด
ทอง
ทองอ่ะคึงหูดฮีดมีแหงนะคะนักเรียนอ่ะไป นั่นแหละหูดออกด้านข้าง อ่ะออกแรงหน่อยผลักเข้าไป ยู่เข้าไปค่ะยู่แล้วฮีดออกข้างอ่ะ
ซุนค่ะ
ขึ้นยังเกาะ
ซุนฮ
ซูนฮี
ดีฮู
ด หูดอ่ะเปิดร้านที่ไหนจ้านักเรียน
ด ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นบึงนครใช่ไหม
ใช่ค่ะริมบึงแก่นนครค่ะ
โอ้ยต้องไปหูดฮีดจะได้มีแหงนะทุกคน
โอ้ฟินมาก
นักเรียนเก่งมากมาเรียนสองคนเลยนะคะ
The Magic Academy โรงเรียนสอนนวดหน้าและสปาครบวงจร รังสิต ปทุมธานี คลองหลวง